มีแต่อะไรน่าเบื่อหมดเลยทำอะไรเดีย ฮะ
ดูช่องBossggAFK All Content All Everything สิ
ฮะ นายบอกว่าดูช่อง GFK All Content Everything เหรอ เออเป็นช่องอะไรอ่ะ
นายพลาดมานานแล้วนะ นายโชคดีมากเลยที่เพิ่งรู้จัก
ฮะบอกว่าฉันพลาดนานเหรอ โชคดีมาก โอ้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดให้ถึง 1,000 subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมBossggAFKนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราอยู่กับอัปเดตรีบอัพนั่นเองกับเกม Tom and Jerry นั่นเองเนาะซึ่งมันมีอัปเดตมาหลายวันแล้วล่ะ ไม่ใช่อัปเดตอันนี้เพิ่งมา <coughs> มันมีอัปเดตหนึ่งคืออัปเดตแมวขาวนั่นเอง หรือตัวชื่ออะไรแหละผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน จำไม่ได้ โอเค ซึ่งผมขอเอาอัปเดตใหม่มาพูดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วอัปเดตเก่าดิเอาอัปเดตใหม่มาก่อนแล้วกัน โอเค วันที่ 8 ตุลาคม ออกจำหน่ายซีรีส์ในร้านค้า หลังจากอัปเดตในวันที่ 8 แพ็กเกจเดลี่ เปิดจำหน่าย 8-12 นั่นเอง ซึ่งจะลด 30% ว้าวปล่อย skin ชิลลี่ระดับ S เจ้าหญิงแห่งดาวเด็กกระจกเวทมนต์อ้าว ส่งไปเหม็นได้สักครั้งเลย อันนี้ผมเพิ่งรู้ ชิลลี่มาแล้วตามเงื่อนไขแต่แบบ โอเค แล้วมาเข้าเกมกันเลยดีกว่า หลังจากที่เรานั้น <coughs> อ่านแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ <laughs> เรามาดูตัวเกมกันเลยดีกว่าเนาะ <coughs> แล้วผมก็ไปเล่นอะไรเยอะมาก รู้ไหมผมเรียนรู้มันแบบโคตรเยอะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเสียงเปลี่ยนไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัยมีอันนี้ไปแล้วไม่ใช่หรอ อันนี้ไปแล้ว <coughs> อันนี้นี่อันนี้ skin อันนี้ของตัวเก่า skin ทูเตอร์ กาเลอร์กาโล อันนี้ skin ของชิลลี่โอ้น่ารักนะเนี่ย อันนี้ เป็นเหมือน <coughs> กรอบรูปประจำไอ้นี่นั่นเองเนาะ มาส่วนแรกกันเลยแล้วกัน สำหรับกิจกรรมใหม่ อันนี้นั่นเอง <coughs> ไม่ใช่อันนี้มันอันนี้อันเก่านี่อันนี้อันใหม่ กิจกรรม กึ่ง login กึ่ง จับคู่จัดอันดับอะไรอย่างนี้ละกันเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันชื่อกิจกรรมมันเกี่ยวว่าชิลลี่มาแล้วชิลลี่ <coughs> เก่งอ่ะ login วันแรกเราก็จะได้ชิลลี่แบบทดลองมานั่นเองอ่ะ ชิลลี่เป็นเด็กสาวที่น่ารักและอ่อนโยนและเธอชอบความสวยงามนะ <coughs> จะลองมาใช้ก็ได้นะแต่ผมไม่อยากลอง เดี๋ยวค่อยมาลองทีหลังกัน กิจกรรมเก่าเปิดตัว ชุดเดอร์กาโล หรือทุกคนเรียก ชอบเรียกแมวขาวเองครับเกิดเงี้ยไปขออภัย นั่นเองเหรอ อันนี้กิจกรรมเก่าเหมือนกันแลกของนี่งอเดี๋ยวคนมาบอกให้เราแลกไง <coughs> แลกกรอบรูปเลยแล้วกัน กรอบรูประดับ S ด้วย <coughs> ส่วนภารกิจเนี่ยเขาให้ทำดังนี้นั่นเองผมใกล้หมดละ น้อยที่สุดเหลือเกิน เติมเงินสะสมครั้งใหญ่เราก็จะได้ดาวตรงนี้เอาไปสุ่มกระจกเว้น ตรงล่าสมบัติอันนี้ล็อกอินนั่นเองกิจกรรม หมดแล้วมีแค่นี้แหละท่านผู้ชม โอเค ตรงร้านค้า <coughs> จะบอกไว้ให้ท่านผู้ชมผมเห็นราคาแมวขาวครั้งแรกนี่โหตกใจมากโคตรแพงอ่ะคนไปไหนเอาเงิน12,000 18,000ได้มั้งใช่ป่ะเดี๋ยวลองดูก่อน อยู่ตรงไหนว่าเนี่ยเจอละ ลองดูราคาแล้วกันดู โคตรแพง อันนี้โอ้โหแมวไม่ใช่หนูจะพูดสีหนูขาวก็ไม่ใช่ สีเรามันเป็นสีเนื้อกึ่งขาวเขาเรียกว่าสีอะไรวะสีน้ำผึ้งเหรอไม่ใช่มั้ง นี่ อะไรคือกฎละเอียดวะ เราก็จะสามารถดูได้ว่า <coughs> คือไอแมวขาวเป็นตัวที่ข่มกลัวที่สุดแล้วนะตัวนี้นะ คือแบบโคตรน่ากลัว โคตรโหดอะบอกเลย สุกมันชื่อชิลลี่หรือลูกพีชกันแน่ลูกแพร ไองงกับชื่อเองแล้วเนี่ย หรือมันเป็นบั๊กก็ไม่รู้ <coughs> โจปาปาปาคุณสมบัติ อู้ได้อยู่ <coughs> ตรงล่าสมบัตินั่นเองต่อไปก็ตรงล่าสมบัติ ช่วงนี้เสียงผมแหบแหบนิดหน่อย ต่อไปคือทูเดนกาโลหญิงสวยงามแห่ง นี่วะนี่ก็คือแบบ ไว้ กระจกแบบสุ่มของนี่ก็จะมีสกิลของทูเจอร์ทารุอะไรสักอย่างแหละจำชื่อไม่ได้แล้ว โอเคเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่า ก็มาเพียง <coughs> นั่นก็คือ ติ๊กเกอร์ เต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 เเอาเสียงกระดาษมันอยู่ในหัวด้วยพาม ได้ จะกิน นักสืบอันนี้ได้แล้ว แต่ เพลงชื่ออะไรลืม <coughs> โอเทลงมาอะไรสักอย่างแหละ ไอเพลงที่ผมร้องเมื่อกี้เนี่ย อวตารเอามาทำไม อ้าว อ้าว เพิ่งเห็นเนี่ยว่ามี เนี่ยเหมือนกันเนาะ โอ้โหสุ่มในนี้เลยอ่ะโอ้ เสียดายสิเป๋งเสียดายจริงๆ อ๋อกระจกแฟนซีอันนี้กระจกเวทมนต์ ก็จำอันเดียวกันเฉยเลย ไม่เป็นไร อ๋อนี่มันขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรมันจะขึ้นว่า มีติ๊กเกอร์อันใหม่แล้วนะจ๊ะ โอ้ย กดยากกดเย็นจริงๆ ไอ้ กินไม่ใช่ เขาเรียกกันว่า ติ๊กเกอร์สำหรับเจอริสตัวสลัดนั่นเองอ่ะที่เหลือก็มีเท่านี้นั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยวันนี้เราจะมาลองเล่น โหมด เราเปลี่ยนกรอบรูปก่อนแล้วกัน เหลืออีก3 วันเองอ่ะ เอาใช้ที่บทก่อนแล้วกัน กรอบรูปอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนี่ มาเรามาเล่นโหมดผ่อนคลายครั้งแรกนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เราอยู่กับเปิดวันเสาร์เองซึ่งเราจะมาเล่นการแข่งชีคลั่งนั่นเองเนาะ ซึ่งเราจะมาเล่นเป็นเจอรี่สัก2ตานั่นเองเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอ่ะเดี๋ยวผมเข้าใจแล้วผู้ชมเลยว่าคลิปมันจะยาวเกินไปผมดูคลิปตัวเองก็แบบ ก็เริ่มแอบเบื่อๆแล้วนะ เจอรี่3ตัวเลยเหรอ เกือบพูดเจอรี่ตัวสลับไม่นัดกันมาแล้ว <coughs> เจอรี่โรบินฮูดด้วย เอาละโอเคหมดกัน เอ๊ะมีเสียงด้วย
เอารถด้านหน้านี้ไปเหรอ นั่งรอนะ
สวัสดีครับ คือผมได้ยินเมื่อกี้นี่ว่าเหมือนเขาจะไปที่ไหนกันสักแห่งแหละรู้แค่นี้แหละ ที่เราไม่รู้เราฟังไม่ค่อยยินตอนแรกอะ กดสิเฮ้ยเจอรี่ นายเจอรี่หนูนักสืบ อ่ะ หลุดนี่เลยเนี่ยไม่กดเนี่ย หรืออาจจะไม่หลุดหรืออาจจะเป็นมือไม้ก็ได้ เอ้ย เมื่อนำชีสไปขวาง ไปใส่ที่ขังแล้วเวลาชีสจะลิกปืน แบบ อันนี้จากคำพูดจากพี่ใหญ่จำได้ปะที่มาสอนตอนเราตอนแรกอ่ะเออนั่นแหละ ดูอะไรกัน เรามีฮูดอ่ะ เนี่ยเราเด่นสุดนะฮะ <coughs> มา <coughs> อ้าวเรามาโผล่หลุมเลยเหรอ ใจเย็ดอีกทอมเอาชิเป่งละ โอ้โห18บ้าบอโคตรขังจะเยอะไปไหน <laughs> คลั่งสมชื่อเด้งๆ เอ้ยอ๋อมันอาจไม่รู้ ไอ้ก็ไม่เข้าใจ อ๋อหลุด โคตรชี้คลั่งของจริง คลั่งไปไหนเนี่ย อ่ะต่อไป โอ้มันเป็นจุดแยกเลยโอ้โห โอ้สบายแล้วเว้ย เราก็ปล่อยให้ทอมมันไปไล่ล่ากับทัฟฟี่ อะไรวะดูก่อนโอ้แผนที่มันเล็กกันตรงนั้นเนี่ย มันไปไล่ล่า ทัฟฟี่ปีศาจ สบายแล้ว ผมเก็บ ยาไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหสไปร์อย่า <coughs> คือถ้าใครเล่นหนูผมขอย้ำเลยว่าอย่าอยู่ใกล้สไปร์อันตรายชิบเป่ง ไม่ใช่ลองดูนะเดี๋ยวเนี่ยพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ ไม่มา เฮ้ยสไปร์มาสไปร์มาสไปร์มา ล้มเลย <laughs> ปาทีล้ม ปาบ ปาบเฮ้ยอย่า โอ้ยโอ้ยลื่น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 ลอย ปืบปาพื้นลมโอ้ย แต่เพิ่มเลือดก่อน custom แบบ ไม่ใช่ custom แปลว่าการแบบ การ ใส่ของนู่นนี่นั่นตามถ้าเป็นภาษาเกมนะโอ้ย เค้ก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 อยู่ไหนเค้กอยู่ไหนเค้กอยู่ไหน เราจะลบเป็นคนแดงไปได้ เดี๋ยวทำหมดละ เป็ดเป็ดเฮ้ยมาทำของผม เอาสิ เอาสิ เอาสิเดี๋ยวผมกดเย้ว ไอ้กดยาแปลงร่างดีกว่า จะได้ <laughs> โอ้ยาแปลงร่างนี่มันสุดยอดเจ๋ง โอ้โหเก้าอี้นี่เตรียมพร้อมกันที่เจ๋ง ทอมมันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะยืนนี่ ว้าย <laughs> โหมดนี้โคตร หรือปกติเวลาเราเป็นเจอรี่ยักษ์มันจะดีวะ ไปแล้วจ้า เฮ้ยจะ เฮ้ยอ้าวป่าไปไม่ทัน ปึ้ง ซ้ำซ้ำ ซ้ำไปแล้วจ้า ปึ้ง ซ้ำอีกรอบหนึ่งผมสงสารทอมด่านนี้มากโคตรโหดอะคุณด่านแบบเก็บได้กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยอะ โอเคตอนนี้11อันแล้ว โอ้เวลา6นาทีโหเยอะอยู่นะ เฮ้ยเจอริปีศาจโอ้ยยังซุสอะ อ๋อเสร็จแล้วดีกว่า เฮ้ย แกจะ OP ไปแล้ว OP ในที่นี้หมายถึงในเกมนะ แปลว่าแบบโหดเกินไป นั่นเองเหรอ เรียนรู้ครั้งที่อะไรก็ไม่รู้เอ้ยเรียนรู้ครั้งที่1 OP หมายถึงไอ้นี่โอเคนะ ไม่ใช่อันนี้ครั้งที่2แล้วใช่ลืมบอกไปว่า ในช่องเราเนี่ยเราจะทำให้เหมือนเล่นเกมจริงๆ นั่นเองเหรอ เพราะเกมนี้ก็ไม่ใช่ เพราะช่องนี้ก็เกี่ยวเกม ไม่เรียนรู้เหมือนเกมมันก็ไม่ใช่ แปลกไหม แต่ช่องผมอาจจะโอ้ย มันมีตาแดงผมไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนเรียกตาแดงว่าผมเรียกว่าตัวแดง เอ้ยผมก็เรียกตาแดงนี่หว่า จะเรียกให้มันแปลกชาวบ้านไงวะ เบช เบช บายฟาด ไม่เป็นไรเราไปอินนี่อยู่ ปลาของให้หมดโอ้ยมาตอนไหนเนี่ย อ๋อตาแดงไม่มีผลกับไอ้นี่ถ้าเราใช้ ไม้ตีหนูเนี่ยไม่มีผลกับตาแดงโอ ดีแล้ว แต่ข้อดีกับข้อเสียมันอยู่ในครอบเดียวกันเลยข้อดีคือเราจะไม่ดีทีเดียวตายข้อเสียคือมันจะเก็บตาแดงได้อยู่และแต่ แดงได้อยู่แล้วแต่ ท่านผู้ชมครับเห็นเมื่อกี้นี้ไหม ให้เดี๋ยวเขาบอกว่ากับดักใช้กับไอ้นี่ไม่ได้ด้วยว่ะ หยิบกับดักเล่นไปก่อนโอ้กับดักใช้นานเหมือนกันนะเนี่ย กินนม โอเครูมาแล้วโอ้ย อ่ะโอ้เราติดส้ม งูติดปลั๊ก อย่าเก็บ เอ้ยเพื่อนเราถูกมัดแบบเดี๋ยวไปช่วย โอ้มันเร็วอยู่นะ อุ้มเปิดรอยร้าวเร็วจังวะ เราจะเอาไปเองจะไปเฟรน ผมว่าน่าจะเล่นได้โคลตาแล้วไปแล้ว <laughs> เตนเตน เรามาดูดีกว่าโหมดนี้เราสามารถได้ EXP หรือได้อะไรได้บ้าง ไปดูกัน ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ ได้ SS โอเคก็ดีแล้ว อ้าวไม่ได้อะไรเลยเหรอ เอาได้มี ได้ EXP มีกำจัด จำกัด EXP ด้วยโอ้โหค่ะ มึงรู้ว่าเนี่ย หรือมันต่อเดือนหรือต่ออาทิตย์วะ ไม่เป็นไรเรามาเล่นทอมกันดีกว่าเอาเฮ้ยตัด <coughs> มาแล้ว เราก็จะเล่นทอมเมื่อเดิมนั่นเอง โอ้มีชิลลี่เอ้ยเดี๋ยว เจ้ามันตัวปลอมข้าเชิญงั้น ใช่ไหม โอ้โหยังไม่เคยเห็นพี่แป้งเขา แบบมาเล่นบวชผ่อนคลายหรือเขาเคยเล่นแล้ววะผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ ปกติพี่แป้งเขาจะมาเป็นทีมใช่ไหมแต่ผมยังไม่เห็นเขามาเป็นทีมเลย หรือว่าเขาแอบมาเป็นทีมวะ แหมจะหลอกข้าแซ่หลอกข้าไปไหนหรอก อะไรเบอร์โทรบัสอย่าเพิ่งรีบใจร้อนกด กลุ่มดำเนินอะไรอย่ากดอ้าไม่ทัน โคตรเร็วเลย มาแล้ว หนึ่งจึง เด็ดมาแล้ว คือเราต้องทำไงวะ ชี้เหลือ5ชี้เหลือ10ชี้เหลือแมวสุดยอดแมวสุดยอดสุดยอด โอ้โหบักฉันดีปะเนี่ยเอา จะกดวางกับดัก อย่าวางงี้ไม่ดี เฮ้ย professional professional ตัวเหยียบเองก็ด้วย รอตาแดงก่อนแล้วกัน มาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งทักมันน่าเปิดเครื่องเลยว่ะ เฮ้ย ไฟโดมไฟโดม โอ้ยแหลกแหลก ตาแดงเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยผมบอก25วิเลยผมมีการ์ดตาแดงลืมบอก โคตรโหดบอกเลยอะ เราไปอยู่ข้างล่างมั่งดีกว่ารำคาญ <laughs> แล้วเบื่อกับไอ้เจอรี่อะไรโรบินฮูดเปล่าวะไม่ใช่โรบินฮูดอะโรบินฮูดมันกลางร่มได้เหรอวะ หมามีตาแดงก็จ้าตาแดงมาแล้ว ไม่น่าตีตอนแรกเลยว่ะมันจะได้ควบสอง โอ้โหพี่แป้งถ้าเกิดพี่แป้งเล่นอย่างนี้จริงผมว่าไม่ใช่ละ เจ้าสไปแกทำให้ฉันดูแย่เปิดประตูดิ โอ้ดึงมากเลย ใช้เกาะ ช่วยได้อยู่ ทีหนึ่ง ไปแล้วไปอย่างนี้ละ เปิดกลางอย่างนี้แล้วกันมันมองไม่ค่อยเห็นอะ มันจะบังหน่อยซะเถอะ มาอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ย เอา เฮ้ยแม่ทอมผมเองไม่ใช่ นายหญิงนายหญิงผมเอง ทำไมเราโดนอ่ะทำไมเราโดนได้วะโอ้โห คนเล่นแมวไม่ถูกใจสิ่งนี้ อยู่นิ่งกันเด้ มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มันทำไมมันอยู่ช้ากว่าวะ เฮ้ยโอ้ยเสียตาเดฟเองนี่แหละ เอ้าทำไมชีโอ้โหมันไวจังวะ น่าดูดิ มันกระดับสมเซลว มีไม้ตีแมวแล้วมีไม้ตีแมวมีไม้ตีแมว อ่ะเรียบร้อยมองไม่เห็นอะไรเลยวะแมปก็เปิดไม่เปิดไม่ใช่แมปไม่เปิด ดึงเดดังเดดัง มาไปช่วยก่อน ไม่คิดจะช่วย ผมจะเอาควบสองห้ามันปล่อยออกมาแล้ว ไม่ทัน มือผมมันช้าไปว่ะ เหลือห้า ตกใจจ้า แมวธรรมดา แมวซุ่มซ่ามโอ้โหมัน บังอาจ มันบังอาจว่าผมไม่ได้ โอ้20 นาทีมันก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ผมเล่นโหมดนี้ครั้งแรกบอกก่อน อะไรวะนี่ มาสิลืดมาเลยกับรับคอแล้ว ตายเถอะ ไม่ใช่ล้มเถอะ เกมนี้ไม่มีตายใครใช้คำว่าตายก็คงไปนานแล้วอ่ะ ปึ้ง <laughs> เอ้ย สปาย อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เดินช้า รอให้มันแป๊บนึง ขณะนี้อยู่ในโหมดตั้งใจละ ดูดิมันจับได้ที่ไหนว่าโหมดก็แคบ มันไม่ใช่โหมดธรรมดา ผมชินกับโหมดธรรมดาไปแล้ว กับโหมดแรงอ่ะ เอาผมกดไม่ได้อ่ะ เอาโอ้โหล้ม เฮ้ยจะไปเอาข้างล่างข้างล่าง <coughs> จรวดที่แบบมันใกล้ไปแล้วมันจะดีสุด โอ้แหลกแหลก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเจอรี่นักมันโกนนี่มันล่มผลได้ด้วยวะ <laughs> โดนสไปมากก็ดีนะ โอ้ย ไม่น่าพูดเลยวะ <laughs> ปิดประตูอัดหน้า เฮ้ยกด skill ไม่ได้ อิช เอาแข็งเลยไม่ต้องแข็งละ ด่านนี้มันด่านกระหน่ำซุปเปอร์เซลอะไรวะเนี่ย ผมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ พออยู่นิ่งแบบเดี๋ยวผมอาจจะตั้งใจหน่อย ไปปิดเตานี่ยังไงวะเนี่ยปิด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  เอาสิจะกินยาแล้ว โอ้ย โหเอฟเฟกต์เต็มเลย โอ้ย มาแล้ว ไม่น่ารีบเก็บเลยว่ะ โหแหลกมากอ่ะ ใครบอกมีใครบอกเปล่าว่าเล่นโหมดนี้แล้วไม่แหลก โอ้ <coughs> ทำไม โมโหกับผมเองเนี่ยโมโหเนี่ย ผมทำอะไรกระต่ายไม่ได้ใช่ปะ ถ้ามันตีกระต่ายแล้วมันโดนเจอรีมักยักษ์เลยเนี่ยนักมายากลเนี่ยมันก็ดีเลย เอามาดิ มึงจะตีพวกเองแบนหมดเลย โอ้แหลกมากก็ดูภาพ frame rate ดิ ก็เหลือ5อยู่ไม่ใช่เหรอวะ มันเหลือ5อยู่เนี่ยอันเนี้ยถึงจะเรียกว่าเหลือไม่เหลือ5 <coughs> เหลือ5เป๊ะๆก็ไม่ได้เหรอวะ <coughs> ถามจริงเถอะ พวกเองนี่จูบกันเก่งกันจังวะ แต่ผมก็เคยเห็นพี่เพชรเขาก็เล่นตัวยิมมันก็อยู่คนนี้วะ <coughs> ตัวจริงมานี่หาเลยนะท่านผู้ชมบอกจริง ละเลนละหน้าถ้าบอกเลยอ่ะ <coughs> โอ้ย โมแล้วโว้ย ขอต้องทำสมาธิ ต้องมาพากใหม่แล้วบ้างเนี่ยขี้เกียจมาพากใหม่อ่ะ รู้ไหมพวกเองแกทำให้ข้านั้นต้องสูบเสียงสุดเสียงนะ นี่มันอยู่ไหนแล้ววะ ไม่น่าพูดมากว่ะ อย่า เรียบอะไร โอ้ปิง99คิดดูตอนเช้ายังไม่เว้นเลย โอ้ยใส่ชาร์จ กว่าจะเข้าเสียบยากจังว่าใส่ชาร์จเนี่ย โอซี มาดูเวลาเก็บพวกเอง ไปคนก็ยังบุญนะวะ เอ้ยไปเลยเว้ย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันต้องเก็บ2-3ตัวก็พอแล้ว สำหรับโหมดนี้นี่โคตรสำคัญเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมสงสัยว่าทำไมมันตีกระแพงครั้งเดียวแตกเลย ผมตีหรือว่าตีก็ไม่รู้ <coughs> ผมน่าจะพลาดไปโดนแล้วแหละ SS โหมดนี้มันโหมดอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ขอเรียกมินิเกมแล้วกันเอาเป็นโหมดย่อย มินิเกมอะไรวะ โอเคเนาะท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็จบเพียงกันแล้วก็นี่เนาะสำหรับเกม Tom and Jerry กันแสนหัวเราะทั้งหลายซึ่งวันนี้เราได้ทำการบอกอัปเดต ของ แมวขานี่กับชิลลี่นั่นเองเหรอแล้วก็ได้เล่นโหมดผ่อนคลาย ของโหมดแกะการ เลยนะ ลืม การแข่งชีตคลั่งนั่นเอง ซึ่งวันนี้นั้นไม่สนุกเลย เพราะอะไรไหมหัวร้อน <laughs> สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม สำหรับใครชอบคลิปนี้แล้วก็เราไปดูคำอธิบายหน่อยก็ได้มั้งอุตส่าห์เขียนขั้นดีเลย สำหรับใครดูแล้วก็ขอขอบคุณที่อ่านกัน จนจบ นั่นเองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมกดแชร์ก็หนึ่งดูและกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจเพราะผมเสนอให้คุณมา comment เองการ comment คือการแสดงความคิดเห็นสวัสดีบ๊ายบายแล้วก็คลิปนี้อาจจะลงก่อนคลิป แต่เกมเมอร์ดราม่า 20% ก็ได้นะ มั้งนะ
One, two, three, come on!